พอดี
เอ้า
แม่มองกล้อง
แม่เริ่ม สวัส
ค่ะ วันนี้เพื่อนฝูงมาจากโคราชค่ะ มาจากหลายที่ค่ะ
นี่ครับคนแรกก็คือลุงแซมครับ
ก็ป้าเกียวก็ทำกับข้าวให้รับประทานัค่ะ
สวัสดีคร บครัวลุงแซมครับ
ครัวลุงแซมนะครับ มา
ครัวลุงแซมเป็นเชฟใหญ่แต่มาเป็นลูกน้องของคน้ชาวบ้านค่ะ
โอ
อ้าวไปดิสเครดิตเขาอีก
มาเป็นลูกน้องป้าเกียวนะครับวันนี้ ได้นี่ได้วิชานะครับได้ที่มาได้วิชาได้หลายอย่าง
เขาเรียก แม่เขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกัน
นี่รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
กำลังแกงเขียวหวานปลาค่ะ
อ๋อเขียวหวาน
ฟักด้วยค่ะ
เขียวหวานนะครับ
ฟักจากไหนคะป้าเกียว
ปลาจาก เจ๊น้ำฝนค่ะเจ๊น้ำฝนเขาเอามาจากเขาซื้อมาจาก
เจน้ำฝนค่ะ
จังหวัดตราดครับจังหวัด
จันทร์
จังหวัด
ตราด
ตราด
ตราดจังหวัด
ค่ะ
มาจากตราดนะครับ
ตราด
อันนี้คือสองกุ๊กนะสองกุ๊กรวมหัวชวนชิมแล้วลุงวิทย์แพนไปหาลูกค้าที่เห็นหน้าตานั้น
อ๋ออันนี้ล
เป็นเพื่อนูนะคะ
กค้ารอ
นั่งรอกินค่ะ
ลูกค้ารอมากดดันครับต้องนั่งรอกินครับลูกค้ารอกดดันครับ
กดดันมากเลยครับโอ้ ครับ
แล้วคนแรกทำหน้าตาเหมือนอยากกินอะไรสัมภาษณ์ได้เลยไหมคะ
FC <laughs> ลูกค้ามารอคิวแล้วครับมารอกดดันกิน
สักครู่นะครับสักครู่อย่าลำมวยนะครับโอ้โหผมเจอที่ร้านผมก็ลำมวยกันมันนี่มานั่งกดดันอีกเนี่ยโอ้โห
ทำหน้าว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
สอง แม่สองเชฟนี่หุ่นพอๆกันเลยครับ
เข้มข้นนั่นเข้มข้นมาก นี่กินปลานะครับกินปลามาจากจังหวัดตราดนะครับ ใหม่ๆนะครับปลาซื้อมา
ปลาทะเลค่ะ
ทะเลเลยนะครับนี่เลยครับ
มาจากจังหวัดตราดนะครับวันนี้มาแกงเขียวหวาน
ตราดนะครับ นี่เลย
ฟักให้
โอ้โหดูครับดูสีนี่นี่
โอ้โหน่ากินไหมครับนี่ยังไม่ได้ขนาดนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่แต่งครับ
แล้วอันนี้มาจากตราดเหมือนกันค่ะคอหมูค่ะ
อ๋ออันนี้มาจากตราดเหมือนกันครับอันนี้เดินทางมาอันนี้ขึ้นรถโดยสารมาครับ
ขึ้นรถโดยสารครับมาตามหลังมา อาหารเราเยอะมากนะครับวันนี้อาหารเยอะมากโอ้ยปลาเกียวตามเยอะมากเลยวันนี้
ทำสามอย่างค่ะ
สามอย่างครับโอ้โหมีเยอะแยะเลย
ลุงวิทย์ต้องไปแพนบนโต๊ะสำรองรอด้วยโอ้
สวยนะครับโอ้โหดูนะครับดูนะครับดูนะครับนี่เลย
เดี๋ยวยังไม่เสร็จอันอ๋ออันนี้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้กันนะครับเปิดนะครั้บ
โอ อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อเมนูอีกอันหนึ่งครับอันนี้อะไรแม่
กุ้งอบวุ้นเส้น
อันนี้ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
สโลแกนว่าอะไรนะคะ
สโลแกน
กุ้งแชบ๊วย
อร่อยอร่อย
สโลแกนแม่สโลแกนว่าอะไร
ค่ะ
สโลแกนว่าไง
ก็ยังไม่ครบอย่างนี่คะก็ยังไม่ต้องลงท้าย
ไม่ แม่สโลแกนของแม่ว่าอะไร
สโลแกนอร่อยอร่อยค่ะแต่มันยังไม่จบ
นี่ต้องทำ
มันยังมีสองเมนูค่ะ